อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกม ในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับ ไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ข่าวแรกครับ อันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับนักสร้างเกม เก็บ achievement เกมตัวเองได้ครับ กับ ConcernedApe ครับ เก็บถ้วยรางวัล Stardew Valley ซึ่งเป็นเกมของตัวเองครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใน Steam นะครับผมสำหรับคุณอีริกบารอนครับ หรือรู้จักกันในนามว่า ConcernedApe ประกาศว่าเขาสามารถเก็บถ้วยรางวัลเกมของตัวเองอย่าง Stardew Valley ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใน Steam แล้วนะครับตอนนี้ ตัวเขาบอกว่าถ้วยรางวัลสุดท้ายที่ปลดล็อกคือ Factors Challenge ครับ ที่มีเงื่อนไขว่าต้องปราบมินิเกม Journey of the Prairie King ให้ได้โดยไม่ตุยไม่แตกไม่แต่ครั้งเดียวนะครับอ้างอิงจากหน้า Steam นะครับถ้วยรางวัล Factor Challenge นะครับมีคนปลดล็อกได้เพียง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับหรือหมายความว่าเป็นหนึ่งในถ้วยรางวัลที่ปลดยากที่สุด แน่นอนว่าคุณบารอนครับต้องใช้เวลากับการเล่นมินิเกม Journey of the Prairie King หลายครั้งเลยครับและและยอมรับว่าเขาตั้งใจอยากจะปราบมินิเกมนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่แรกแล้วด้วย เนื่องจากนักพัฒนาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงานมากกว่าการเล่นนะครับ ฉะนั้นแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นผู้สร้างเกมอ่ะปราบเกมของตัวเองด้วยการเก็บ achievement ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งก็หวังว่าโพสต์ล่าสุดของคุณบารอนเนี่ยจะปลุกจิตวิญญาณของเกมเมอร์สายเก็บถ้วย หรือสายเก็บ trophy ให้กลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับ จริงๆผมก็มี Stardew Valley ใน ไอ ดี นะครับ ถ้ามีโอกาสจริงๆก็อยากจะกลับไปเล่นนะครับ ส่วนใครสนใจเกมนี้ก็ไปหาซื้อได้ใน Steam นะครับผม ข่าวต่อไปอันนี้ก็เรามาอัปเดตกันอีกครั้งครับผม และก็มาชี้แจงให้ชัดจะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะครับ กับ Capcom ย้ำครับ ทุกคนสามารถเข้าทดสอบเกม Monster Hunter Wilds ช่วง Open Beta ได้ฟรี ไม่จำเป็นต้อง Pre-order ก็เล่นได้นะครับทีมพัฒนาเกม Capcom ออกมาย้ำอีกครั้งนะครับว่าผู้เล่นทุกคนสามารถเข้าทดสอบเล่นเกม Monster Hunter Wilds ช่วง Open Beta ได้ฟรี โดยไม่ต้องสั่งจองซื้อเกมดังกล่าวนะครับ ซึ่งได้บอกใน Twitter นะครับว่าถึงเหล่า Hunter ครับ เราเห็นบางคนสงสัยว่าต้อง Pre-order เกม Monster Hunter Wilds เพื่อเข้าถึงการทดสอบ Open Beta หรือไม่คำตอบก็คือ no ไม่ต้อง Pre-order เกมก็เข้าเล่นได้ แต่ยังไงก็ตาม มันจะดีมากหากคุณซื้อเกมนี้หลังลองเล่น Open Beta แล้วนะครับ ซึ่ง Capcom ได้กล่าวไว้นะฮะ ตอนนี้ demo เกม Monster Hunter Wilds ใน พี เอส ห้า ได้เล่นกันไปก่อนแล้วนะครับ ส่วนทาง Xbox Series และก็ พี ซี จะเปิด demo ฟรีให้เล่นกันจริงๆ หนึ่ง พฤศจิกายนเวลา สิบ โมงเช้านะครับผม จนถึง สี่ พฤศจิกายนเวลา สิบ โมงเช้าตามเวลาไทยนะครับ และก็ตัวเกมจะวางขายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ คลิปก่อนหน้าผมพูดผิดไปโชคดีที่คอมเมนต์มาเตือนกันก็ขอบคุณด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวข่าวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับผม ข่าวต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ไม่ใช่เป็นข่าวดีเท่าไหร่สำหรับเกมยิง เอฟ พี เอส ครับ กับ Activision กำลังสืบสวนปัญหาระบบ spawn หรือระบบเกิดในโหมด Multiplayer ของ Call of Duty Black Ops หก นะครับ ถึงแม้ว่า Call of Duty Black Ops หก จะมีกระแสตอบรับที่ดีจากคนเล่นนะครับ โดยเฉพาะระบบ Omni Movement ที่ทำให้ตัวละครสามารถวิ่งได้ทุกทิศทางวิ่งถอยหลังยังได้นะช่วยการเคลื่อนไหวลื่นขึ้นกว่าภาคก่อนๆอย่างชัดเจน แต่เกมนี้ปัญหาที่ต้องแก้มันยังมีครับ ก็คือระบบ spawn หรือการเกิดใหม่ ที่หลายคนวิจารณ์ว่าเกมนี้มีตรรกะเลือกจุดเกิดแบบมั่วๆ และเกิดทั้งที่ยังไม่ได้เลือก loadout ซึ่งเป็นการสร้างความหงุดหงิด เพราะผู้เล่นจะโดน kill ทั้งที่เพิ่งเกิดหรือเดินได้เพียงไม่กี่ก้าวครับ ซึ่งทาง Activision ก็ยืนยันว่าทางทีมงานกำลังสืบสวนเกี่ยวกับปัญหานี้อยู่ นอกจากนี้หนึ่งในปัญหาของ Black Ops หก นะครับ ก็คือผู้เล่นบางคนเจออาการเกม crash ระหว่างเล่นครับ และปัญหา performance บางอย่าง ซึ่ง พี ซี แต่ละเครื่องเจอปัญหาไม่เหมือนกันครับ อันนี้ผมนึกถึงสมัย Modern Warfare Reboot อะที่เพิ่งวางขายไป แล้วหลายคนเจอปัญหามากมายร้อยแปดเลยครับ หรือบางเครื่องก็ไม่เจอปัญหาเลยก็มีเหมือนกัน โดยทีมงานได้จด list ยืนยันรับทราบถึงปัญหาแล้วนะครับ และจะมีการแก้ไขในอัปเดตถัดๆไปครับผมสำหรับ Call of Duty Black Ops หก ครับ วางขายแล้ววันนี้ครับใน พี ซี พี เอส สี่ พี เอส ห้า Xbox One Xbox Series และก็ Game Pass นะครับ ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้ครับผม ต่อไปนี่เป็นข่าวสั้นๆนะครับ แต่ก็เป็นข่าวแปลกที่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ กับผู้เล่นยอมจ่ายเงินประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ซื้อสมาชิก PlayStation Plus ยาวจนถึงปี สองพันสี่สิบแปด เนื่องจากกลัวมีการปรับราคาแพงขึ้นในอนาคตครับ มีผู้ใช้ Reddit ที่ชื่อว่า On Reddit in Class ครับ ได้แชร์เรื่องราวของตัวเองผ่านช่อง PlayStation Plus นะครับว่าตัวเองเนี่ยได้จ่ายเงินไปถึง สองพัน เหรียญครับ หรือประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เพื่อซื้อสมาชิก PlayStation Plus ในระดับ Essential เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ปี ฟังไม่ผิดนะครับ ยี่สิบสี่ ปี หรือใช้ได้ยาวจนถึง สองพันสี่สิบแปด เลยฮะ ในรายละเอียดของโพสต์ระบุว่าสาเหตุที่ทำแบบนี้เนื่องจาก PlayStation Plus ได้ปรับราคาสูงขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และคาดว่าอาจแพงขึ้นอีกในอนาคต ซึ่งเจ้าตัวเชื่อมั่นว่าจะเล่นเกมไปตลอดทั้งชีวิตอย่างแน่นอน จึงตัดสินใจซื้อ PlayStation Plus หลายปี เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีเหตุการณ์ที่ผู้เล่นยอมทุ่มทุนซื้อ พี เอส Plus หลายปี ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับก็มีเกมเมอร์ชาวตุรกีครับได้ยอมสมัครสมาชิก พี เอส Plus ไว้ใช้ยาวถึงปี สองพันห้าสิบ โดยให้เหตุผลเดียวกันก็คือกลัวว่าจะมีการปรับราคาขึ้นในอนาคตด้วยครับคือหลังจากมีการแชร์เรื่องราวดังกล่าวนี้ครับชาว Reddit หลายคนก็ได้ออกมาแสดงความเห็นต่อเรื่องนี้กันมากมายครับทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจครับที่เราคนเล่นเกมชาวเกมเมอร์เนี่ยไม่ค่อยพบเจอกันสักเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจว่าผลพวงเกี่ยวกับการซื้อเกมเป็นการซื้อสิทธิ์ไม่ใช่เจ้าของส่งผลกับเรื่องนี้ไหมผมก็ไม่ทราบ แต่ยอมรับว่านี่คือ Panic Subscription หรือการสมัครสมาชิกด้วยความตื่นตระหนกที่ไม่ค่อยพบเห็นสักเท่าไหร่ในปัจจุบันนี้นะครับ ถ้ามีข่าวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ ปิดตำนานเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับ Sony ประกาศยุบทีม Firewalk Studio ผู้สร้าง Concord และสตูดิโอ Neon Koi อย่างเป็นทางการครับสำหรับทาง Sony Interactive Entertainment ครับประกาศปิดตัวทีมพัฒนาเกม Firewalk Studio กับ Neon Koi อย่างเป็นทางการ รวมถึง Sony จะพยายามนำพนักงานที่รับผลกระทบได้ทำงานในตำแหน่งใหม่ที่เป็นไปได้ภายในเครือ PlayStation Studios การปิดตัวดังกล่าวครับทำให้เกมมือถือของ Neon Koi ที่กำลังสร้างต้องหยุดการพัฒนาครับ และก็เกม Concord ของ Firewalk Studio ก็ได้ปิดตัวถาวรไม่มีการคืนชีพแต่อย่างใดครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผู้บริหารซึ่งมีข้อความกล่าวไว้นะครับว่าแม้เกมมือถือยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่จะก่อให้เกิดการเติบโตในธุรกิจสตูดิโอ เรากำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการทุ่มเทสร้างเกมมือถือ เพื่อให้เกิดความสำเร็จ เราต้องมุ่งเน้นสร้างเกมต่างๆของ PlayStation Studio เพื่อให้เกมมีศักยภาพในการเข้าถึง หรือเป็นที่รู้จักทั่วโลกก่อน เนื่องจากเรากลับมามุ่งเน้นใหม่อีกครั้ง เราตัดสินใจปิดตัวทีมพัฒนา Neon Koi และเกมมือถือที่พวกเขากำลังสร้างจะไม่ได้ไปต่อ ผมอยากแสดงความขอบคุณต่อทุกคนใน Neon Koi สำหรับการทำงานหนัก และความมุ่งมั่นอันไม่สิ้นสุดในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ส่วนทาง Firewalk หลังจากมีประกาศสำคัญในช่วงต้นเดือนกันยายน ก็คือช่วงที่ปิดให้บริการ Concord นะครับ เรามองเห็นว่าบางองค์ประกอบของ Concord นั้นมีความโดดเด่น แต่บางอย่างไม่สามารถเข้ากับความต้องการของผู้เล่น ดังนั้นเราจึงตัดสินใจปิดออฟไลน์เกมนี้ และใช้เวลาค่อนข้างมากในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ในการสำรวจตัวเลือกทั้งหมดของเรา หลังจากใช้เวลาคิดมานาน เราจึงมองว่าทางเลือกที่ดีที่สุด คือการยุติเกมอย่างถาวรและปิดสตูดิโอ ผมอยากจะขอบคุณพนักงาน Firewalk สำหรับการสร้าง และการแสดงจิตวิญญาณความคิดสร้างสรรค์และความทุ่มเทของพวกเขาฮะและตลาดเกมแนว เอฟ พี เอส พี วี พี เป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูงมาก และมันจะเติบโตต่อไปเรื่อยๆ แต่โชคไม่ดีที่เกมของเราไม่สามารถทำไปถึงเป้าหมายได้ พวกเราจะนำบทเรียนที่ได้จาก Concord มาพัฒนาเกม Live Service ให้ดีขึ้นในอนาคตครับ ซึ่งคุณ Hermen Hulst ผู้บริหาร Sony Interactive Studio ได้กล่าวไว้นะครับ มันเป็นจุดจบที่ไม่สวย มันเป็นเรื่องราวอันน่าเศร้าในอุตสาหกรรมเกม ที่เกมโดนปัจจัยเรื่องความหลากหลาย มากลืนกินในเวลาสร้างเกม และทำให้ทีมสร้างเกมไม่รู้ว่าทำเกมให้ใครเล่น รวมไปถึงทีมพัฒนาเองก็มีการดูถูกต่อว่าผู้เล่น นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เกมมันไม่ได้ไปต่อครับ ส่วนใครมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับ เพราะว่าผมตามข่าวนี้มาตลอด และผมก็รู้ลางสังหรณ์ตั้งแต่ก่อนเกมวางขายแล้วด้วย ตั้งแต่ช่วงที่ผมพูดไว้ในคลิปเกมเด่นสิงหาคมที่ผ่านมา และมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ด้วยนะครับถ้ามีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวPotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือนพร้อมสิทธิพิเศษมากมายครับ แล้วก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ